ขณะที่สถานการณ์ภัยแล้งที่จังหวัดชัยภูมิก็ส่งสัญญาณวิกฤตที่สุดในรอบ สามสิบ ปีนะคะ ขณะที่ชลประทานบุรีรัมย์ก็งดปล่อยน้ำทั้ง ยี่สิบสอง อ่าง เพื่อใช้ในการเกษตร พร้อมเตรียมเรียกกรรมการผู้ใช้น้ำแต่ละหมู่บ้านหารือ จัดทำแผนบริหารจัดการน้ำช่วงหน้าแล้งค่ะ สำนักงานโครงการชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์ได้งดปล่อยน้ำให้กับเกษตรกร ทั้งในเขตและนอกเขตพื้นที่บริการของอ่างเก็บน้ำทั้ง ยี่สิบสอง แห่งแล้วหลังพบว่ามีปริมาณน้ำเฉลี่ยร้อยละ หกสิบสอง ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดวิกฤตขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง ขณะเดียวกันจะได้เรียกคณะกรรมการผู้ใช้น้ำตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆเข้าหารือ เพื่อวางแผนในการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ เนื่องจากคาดว่าฤดูแล้งปีนี้จะยาวนานกว่าทุกปี นายกิติกุลเสภาศิราพรผู้อำนวยการชลประทานบุรีรัมย์กล่าวว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มาก ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำดิบสำหรับใช้ผลิตน้ำประปา เพื่อบริการประชาชนกว่า สองหมื่น ครัวเรือน ในอำเภอเมืองและอำเภอห้วยราช มีสถานการณ์น่าเป็นห่วง เพราะมีปริมาณน้ำเพียงร้อยละ สี่สิบสอง ของความจุอ่าง ซึ่งชลประทานและสำนักงานประปาส่วนภูมิภาค สูบผันน้ำจากลำน้ำมาก ที่มีระยะทางยาวกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร มากักเก็บไว้ในอ่าง เพื่อลดความเดือดร้อนให้กับประชาชน ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำแม่น้ำชีเริ่มมีสัญญาณเตือนว่าสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้จะรุนแรงสุดในรอบกว่า สามสิบ ปี เนื่องจากฝนทิ้งช่วงมานานหลายเดือน ทำให้แม่น้ำชีบางจุดเริ่มแห้งขอด ขณะที่ปริมาณน้ำภาพรวมในอ่างเก็บน้ำ สิบสาม แห่งของจังหวัดชัยภูมิเหลือไม่ถึงร้อยละ สามสิบ ของปริมาณการกักเก็บ ด้านนายสมบัติมีลักษณะสมนายช่างอาวุโสชลประทานจังหวัดชัยภูมิยอมรับว่าปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นเริ่มส่งผลกระทบต่อการเพาะปลูกข้าวนาปีกว่า สามแสน ไร่ โดยพบว่าชาวนาในหลายพื้นที่เริ่มมีปัญหาแย่งชิงน้ำและคาดว่าหากยังไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มจะทำให้แม่น้ำชีแห้งขอดทั้งสายภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ